ทีนี้พอมีเรื่องบ่อนขึ้นมาผมก็สงสัยว่าทำไมคุณรังสิมันต์โรมถึงชอบนักอยากจะนั่งประธานกรรมาธิการในความมั่นคงเพราะว่ามีอำนาจเรียกคนโน้นคนนี้มาหมดในนามความมั่นคงและท่านผู้ชมก็อย่าลืมข้อมูลข้อเท็จจริงคุณรังสิมันต์โรมกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเป็นคนสงขลาด้วยกันสนิทสนมกันมากมีอยู่พักหนึ่งคุณรังสิมันต์โรมลุกขึ้นมาในสภาแล้ววิพากษ์วิจารณ์อภิปรายเรื่องตั๋วช้าง คือตั๋วที่มาจากสำนักพระราชวังมีลิสต์รายชื่อการแต่งตั้งคุณรังสิมันต์โรมมาอ่านเลย พวกพวกพวกโจมตีหนักหนาสาหัสสากันวันนั้นคนก็ถามต่อว่าเอ๊ะ มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงมันเกิดขึ้นมาอย่างนี้การฝากฝังตำรวจเข้ามา รับราชการในประเทศไทยนั้นโทษนะฮะคุณรังสิมันต์โรมเป็นคนภูเก็ตแต่ว่าสนิทสนมกับ
คนใต้ด้วยกัน
คนใต้ด้วยกันเรื่องของเรื่องคือทุกปีเนี่ยราชสำนักก็จะมีตำรวจหลายคนซึ่งทำงานให้ราชสำนักเวลาเลื่อนตำแหน่งราชสำนักก็จะส่งลิสต์รายชื่อไปให้พิจารณาตอนนั้นคนที่เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยชื่อพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาเมื่อได้มาแล้วเนี่ยพลตำรวจจักรทิพย์ชัยจินดาก็ตอบสนองความต้องการของราชสำนักก็บรรจุคนต่างๆเหล่านี้ลงไป ทีนี้เผอิญเผอิญมันมีตำรวจคนหนึ่งซึ่งใกล้ชิดพลเอกประวิตรมากเป็น ภาษาบุรีมันจะเป็นหน้าเสือให้ก็เห็นลิสต์รายชื่อออกมาคนคนนี้ก็โกรธเพราะว่ารายชื่อที่ได้รับแต่งตั้งมาจากข้อเสนอของสำนักพระราชวังนั้นดันไปทับกับรายชื่อที่คนคนนี้กำลังรับวิ่งเต้นมาเพื่อจะเอาตำแหน่งนี้ส่วนจะได้เงินได้ทองหรือเปล่าผมไม่รู้ก็เลยเกิดอาการโกรธก็เลยเกิดทำให้ลิสต์รายชื่อนี้มันหลุดเข้าไปหารังสิมันต์โรมรังสิมันต์โรมก็มาอภิปรายในสภาเพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมครับคุณรังสิมันต์โรมเนี่ยทำงานเนี่ยถ้าไม่มีเบื้องหน้าเบื้องหลัง ผมต้องขอชมเชยเขาแต่งานนี้คุณรังสิมันต์โรมรับงานอเมริกามารับงานอเมริกามาแล้วก็คุณรังสิมันต์โรมก็โกรธก็โกรธที่เบนสมิธหรือเบนจามินเนี่ยฟ้องคุณรังสิมันต์โรมข้อหาหมิ่นประมาทเพราะว่าสิ่งที่คุณรังสิมันต์โรมพูดนั้นไม่มีหลักฐานเลยกล่าวหาเขาเพลินเผอิญนายธนดลซึ่งเป็นทนายความของเบนสมิธนั้นเป็นทีมทนายความของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าฉุนกึกเลยก็เลยต้องฟาดงวงฟาดงาให้นายกปลดข้อหาในทำนองที่ว่าเป็นคนไม่โปร่งใสเป็นคนที่มีประวัติทุกอย่างว่ากันไปเป็นฉากๆฉากแต่คำถามมีอย่างนี้ ถ้าคุณรังสิมันต์โรมเนี่ยต้องการจะฟาดฟันจริงทำไมถึงเสนอปลดแค่ธรรมนัสพรหมเผ่าโดยไม่มีหลักฐานผมเนี่ยไม่มีอะไรรู้จักกับเขาธรรมนัสแต่ผมคิดว่ารังสิมันต์โรมเคาะกะลามากเกินไปรังสิมันต์โรมจับจุดอ่อนของโซเชียลมีเดียได้ว่าชอบ ชอบ ชอบเรือหายเลยเรื่องข่าวลือพวกนี้ไม่รู้ใครเป็นคนเริ่มต้นว่าต้องมีมีอยู่เจ็ดคนรัฐบาลเกาหลีใต้มีชื่ออยู่ก็ใส่กันเริ่มมาจากเดลินิวส์เริ่มมาจากประชาชาติเริ่มมาจากฐานเศรษฐกิจใช่ไหมก็ใส่เลยเจ็ดคนเฮ้ยเจ็ดคนมีใครมั่งเจ็ดคนมีใครมั่ง ไอ้เจ็ดคนนี้สอดคล้องกับที่ไอ้ฮุนเซนบอกวันที่ยี่สิบนี้จะเปิดเผยแล้วทำไมต้องประชุมวันที่ยี่สิบล่ะก็ให้มึงเปิดมาก่อนไม่ดีเหรอต้องค่อยเลื่อนประชุมเพราะไอ้ฮุนเซนต้องการให้ เจ บี ซี ประชุมยี่สิบแล้วมันจะบี้ประเทศไทยในเรื่องดินแดนในเรื่องหลายเรื่องโดยที่มันเอาอ้างว่ามันมีรายชื่อคนมาแบล็กเมลและแบล็กเมลใคร อนุทินชาญวีรกุลก็เหมือนกับที่มันเอา เทปรับโทรศัพท์มาแบล็กเมล ทักษิณชินวัตรโดยสายล่อฟ้าคืออุ๊งอิ๊งแพทองธารแล้วมันก็ทำนายเสร็จเรียบร้อยนะอีกไม่กี่เดือนก็มีการเปลี่ยนรัฐบาลเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพรรคประชาชนที่หนุนอนุทินขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีโดยไม่สนใจมารยาททางการเมืองเลยว่าตัวเองเป็นพรรคฝ่ายค้านแล้วมาทำเช่นนี้ถ้าสิ่งที่รังสิมันต์โรมทำนั้น ถูกต้องซึ่งผมคิดว่าก็ไม่ผิด ขาดแต่แค่หลักฐาน ทำไมคุณไม่เสนอล่ะก็คุณรัฐบาลชุดนี้พวกคุณเป็นคนเสนอให้ตั้งขึ้นมาไม่ใช่เหรอก็ในเมื่อรัฐมนตรีสองคนแล้วคนใกล้ชิดพรรคภูมิใจไทยอยู่อีกสองคนมีส่วนเกี่ยวข้องกับบ่อนถึงแม้จะไม่มีหลักฐานแต่คนวงในเล่าให้ฟังก็เหมือนกับที่คุณบอกว่าอีกเจ็ดคนเนี่ยไม่มีหลักฐานกำลังรออยู่คุณรอหลักฐานอะไร ถ้าคุณไม่มีคุณอย่าพูดคุณพูดมันยิ่งสะท้อนเบื้องหน้าเบื้องหลังของคุณผมไม่สนใจคุณเสนอให้ใครปลดใครแต่กลายเป็นเรื่องความแค้นส่วนตัวกันไปละคุณเป็นคนที่ใช้ไม่ได้รังสิมันต์โรมถ้าคุณเปลี่ยนเจตนาคุณเป็นเจตนาที่บริสุทธิ์ คุณก็จะดีขึ้นกว่านี้อีกเยอะนี่ผมพูดอย่างผมไม่เกรงใจใครนะอย่ามาว่าผมเพราะความจริงมีหนึ่งเดียว